สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูขนมถั่วกวนมาฝากกันนะคะ สูตรนี้มีความหอม มีความมัน มีความหวานกำลังดีนะคะ ของถั่วกวนค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำถั่วเขียวซีกค่ะ มาแช่น้ำที่ หก ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ล้างจนกระทั่งน้ำใส แล้วก็นำมานึ่งที่ สามสิบ นาทีด้วยไฟแรงค่ะ เวลาเช็คสุกนะคะ เราก็ใช้มือนิ้วบี้อย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาถั่วเขาสุกก็จะเนียนออกมาเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็มาทำการกวนกันได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะที่ สองร้อยยี่สิบ กรัม ต่อถั่วดิบ ถั่วก่อนที่เราจะแช่น้ำ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็กะทินะคะที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่เกลือลงไป หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นพอถั่วเรานึ่งสุกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาปั่นรวมกับส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะปั่นจนเนื้อเนียน สูตรนี้ตัวถั่วนะคะ มีความหวานมันกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่กระทะนะคะ แล้วก็กวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ในตอนเริ่มแรกนะคะ อาจจะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนก่อน จนกระทั่งเขาเริ่ม เอ่อ ร้อนนะคะ เราก็จะเบาไฟเป็นไฟอ่อนลงค่ะ แล้วก็กวนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งตัวถั่ว ถั่วกวนเราเนี่ยงวดลง แล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ ในช่วงกวนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นถั่วเขาจะไหม้ เราก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ถั่วกวนของเราก็เริ่มจะ เอ่อ ไม่ติดกระทะแล้วนะคะ กวนต่อไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเขายังมีความเหลวอยู่ เดี๋ยวเราจะกวนจนกระทั่งเขาไม่ติดกระทะเลย แล้วก็ตัว เอ่อ ทัพพีที่เป็นเท ทัพพีที่เป็นซิลิโคนนะคะ เวลาที่เราปาดเข้าไปเนี่ย เขาไม่ติดทัพพี แสดงว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ พอได้ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ตัวถั่วกวนของเราเนียนมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็มาพักให้อุ่นสักเล็กน้อยนะคะ
พอตัวถั่วกวนของเราเย็นนะคะ
นำมาปั้นเป็นลูกก้อนกลมๆนะคะ
เราก็
วันนี้ใช้พิณที่ ห้าสิบ กรัม แต่ว่าเราจะให้เขาบางหน่อย ก็จะใส่ถั่วกวนที่ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้หนานะคะ ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ โดยวิธีการใช้พิมพ์นะคะ เราอัดถั่วให้แน่น จากนั้นก็กดพิมพ์ลงให้สุดค่ะ แล้วก็ดึงตัวพิมพ์ขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้มีลวดลายตามพิมพ์ที่เราใส่ไว้ค่ะ ดูวิธีการเปลี่ยนลายนะคะ เราก็ปลดล็อก แล้วก็ใส่ลายใหม่ลงไปนะคะ แล้วก็ให้เขาขึ้นมาตามตามร่อง จากนั้นก็หมุนบิดเพื่อล็อกเขาค่ะ ลักษณะนี้ ก็ได้ลายอันใหม่แล้วค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับขนมถั่วกวนของเรานะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูค่ะ โดยสูตรนี้นะคะก็สามารถนำไปทำเป็นเม็ดขนุน หรือว่าไส้ขนมต่างๆได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ